สวัสดีครับผมโปรดเองนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้พอดีผมเล่นโทรศัพท์ แล้วก็ไปเจอแอปพลิเคชันแอปหนึ่งที่ผมว่ามันน่าสนใจมากๆเลย มันก็เกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่ใช้คำนวณ เวลาเราจะผ่อนรถเราจะซื้อรถเนี้ยครับเราอยากจะซื้อรถที่ราคาเท่านี้วางดาวเท่านี้มันจะคำนวณออกมาให้เราเสร็จสรรพเลยว่า รถคันนี้จะต้องผ่อนเดือนละเท่าไหร่ครับบอกได้หมดเลยครับไม่ว่าจะผ่อนกี่ปีครับผมอยากจะดาวเท่าไหร่บอกหมดเลยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวแอปไว้ที่ข้างๆนี้ก็แล้วกันนะครับเว้นที่ให้มันหน่อยนะโอเคจะได้เห็นกันนะครับก็คือแอปตัวนี้เนี่ยมันจะชื่อแอปว่าแอปผ่อนรถนะครับเราสามารถพิมพ์เข้าไปใน Play Store ครับผมพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยครับว่าผ่อนรถฮะพอพิมพ์เข้าไปก็จะเห็นเป็นไอคอนสีแดงนี่นะครับซึ่งโหลดมาได้เลยครับเป็นแอปที่ใช้ง่ายมากๆครับวิธีการใช้ครับพอโหลดมาแล้วเปิดแอปเข้าไปตามปกติได้เลยครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะฮะที่ข้างๆนี้เลยสมมุติว่าเริ่มต้นเนี่ยผ่อนรถสักลองโจทย์แรกก่อนนะครับ รถราคาเป็นอีโก้คาร์แล้วกันคันนี้สมมุติว่าเป็นอีโก้คาร์นะรถราคาที่ 500,000 บาทนะผมอยากจะดาวน์รถ 500,000 บาท ในรถ 500,000 บาทคันนี้เนี่ยผมอยากจะวางเงินดาวน์ที่ 200,000 บาทนะครับแล้วก็ ผ่อนสัก4ปีนะครับผมจะใช้แคมเปญดอกเบี้ย 0% นะฮะดอกเบี้ย 0% ครับผมมันก็จะคำนวณให้เราเสร็จสรรพเลยนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยถ้าเราดาวน์ 200,000 นะครับ มันจะเท่ากับ 40% ของตัวรถนะครับผ่อนทั้งหมด4ปีดอกเบี้ย 0% เนี่ยจะตกอยู่ที่ 6,250 บาทครับผมยอดจัดคันนี้ก็ 300,000 บาทนะครับอันนี้สมมุติว่าเป็น Eco Car นะครับซึ่งเป็นการคำนวณที่แบบเป๊ะตรงเป๊ะเลยนะครับผมลองกดทวนดูแล้วนะครับเชื่อถือได้นะครับแอปนี้ครับก็เป็นแอปที่เจ๋งมากๆเลยนะฮะลองโหลดไปใช้ดูนะครับเดี๋ยวลองอีกโจทย์หนึ่งนะสมมุติว่าเอาเป็นปิกอัพแล้วกันนะครับปิกอัพราคากลางๆหน่อยตีไปกลมๆนะครับสมมติว่า ปิกอัพคันนี้ราคาประมาณ 700,000 บาทนะครับ 700,000 บาทแล้วผมจะวางดาวที่ 200,000 บาทเหมือนกันนะครับก็ใส่ไปนะครับ 200,000 บาทครับผมเอาดอกเบี้ยสัก 1.99 ครับดอกเบี้ย 1.99 แล้วก็ผ่อนที่ 5 ปีจำนวน 60 งวดครับแล้วก็กดโอเคเข้าไปนะครับมันจะคำนวณให้เราเสร็จสรรพเลยเหมือนกันนะครับว่า เงินดาว 200,000 บาทนี้จะตีเป็น 28.57% ของราคารถนะครับแล้วก็ดอกเบี้ย 1.99 เนี่ยจะเท่ากับ 49,750 บาทตลอดระยะเวลา 5 ปีครับเจ๋งมากเลยนะครับปกติเราก็ไม่ค่อยจะรู้เหมือนกันใช่ไหมครับว่าไอ้ดอกเบี้ย 1.99 เนี่ย ตลอดระยะเวลา 5 ปีเนี่ยเราเสียดอกเบี้ยไปจำนวนเท่าไหร่ซึ่งแอปนี้มันคำนวณให้เราเสร็จสรรพเลยนะฮะ5 ปีของราคารถ 700,000 นะครับดาวไป 200,000 ดอกเบี้ย 1.99 นะครับค่าดอกเบี้ยรวมอยู่ที่ 49,750 บาทครับผมแล้วก็ผ่อนนะฮะ60 เดือน 5 ปีจะอยู่ที่ 9,163 บาทครับผมปัดเศษได้เลยนะครับบอกให้เราเสร็จสรรพเลยนะครับว่า 5 ปี 60 เดือนเนี่ยไอผ่อนเดือนละ 9,163 บาทเนี่ยครับตลอด 5 ปีครับยอดผ่อนที่เราผ่อนไปทั้งหมดกับรถคันนี้นะครับจะเท่ากับมูลค่า 549,750 บาทบอกครบถ้วนทุกอย่างเลยนะครับโอเคเดี๋ยวลองที่โจทย์สุดท้ายกันนะฮะสมมุติว่าโจทย์สุดท้ายก็จะเป็นรถ SUV แล้วกันนะครับรถที่นิยมกันมากนะครับในตอนนี้สมมุติว่าเอาเป็นตัวแบบท็อปๆเลยนะครับราคาที่ 1,450,000 นะฮะราคารถ 1,450,000 ผมดาวสักที่ 500,000 บาทครับผมก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับว่า 500,000 นะฮะ 500,000 บาทครับผมดอกเบี้ยสัก 1.5% แล้วกันนะครับผ่อนที่ 5 ปี 60 งวดเหมือนกันนะครับ กดโอเคไปเลยครับผมมันจะคำนวณให้เราเสร็จสรรพเลยนะครับว่า 1.5% ต่อปีเนี่ยเราจะเสียดอกเบี้ยที่ 71,250 บาทครับผมจากตลอดระยะเวลา 5 ปีนะครับ 5 ปีก็ตกผ่อนอยู่ที่ 17,021 บาทครับผมคำนวณให้เราเป๊ะๆเลยนะครับ 500,000 บาทของยอด 1,450,000 เนี่ยก็จะอยู่ที่ 34.48% นะครับคำนวณให้เราเสร็จสรรพเลยนะฮะคืออันนี้เนี่ยมันจะดีตรงที่เป็นข้อมูลที่เวลาเราจะตัดสินใจซื้อรถว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับก่อนที่เราจะไปเลือกซื้อรถนะครับว่าเราอยากจะได้รถราคาเท่าไหร่ประเมินคร่าวๆแล้วว่ามันผ่อนสักเท่าไหร่ดอกเบี้ยอะไรประมาณเท่าไหร่นะฮะก็ถือว่าเป็นแอปที่เจ๋งมากๆเลยครับก็เอามาฝากกันนะครับก็สามารถเข้าไปโหลดได้เลยนะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับเราจะได้คำนวณเบื้องต้นกันได้ง่ายๆนะครับว่ารถที่เราอยากได้นั้นถ้าเราวางเงินดาวไปแล้วเนี่ยมันจะตกผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนๆที่กำลังจะออกรถแล้วก็น่าจะสนใจในแอปอะไรพวกนี้ครับผมก็ส่งต่อให้เพื่อนๆดูได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ